การสร้างความสำเร็จจากการใช้ Data ไม่ใช่เรื่องยาก VGI Digital Lab เราออกแบบและวางแผนด้วยโซลูชันที่แตกต่าง พร้อมเป็น partner พาคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่คุ้มค่า
For automotive industry in the past, uh, customer visit showroom and then go back to bring to the catalog at home and consider and finally decide purchasing the vehicles. But since there is many information on the internet, before they come to showroom, they gather many information and then they almost decide. V G I Digital Lab transaction data-based marketing, we can get the result three hundred percent higher than other interest data targeted campaign. This is a huge result and huge contribution.
ในเรื่องของ Data นะครับทำไมวันนี้ Data มันถึงเป็น principle หลัก หนึ่ง ใน สาม ของเวลาที่ Ogilvy คิดงานนะครับ เรามองงานในวันนี้ในเชิงของ customer journey ครับ customer journey คืออะไร คือการที่เราคุยกับ consumer ได้ถูกที่ถูกทาง ถูกจุดและถูกจังหวะมากยิ่งขึ้น วันที่เราไม่มี Data เราจะไม่สามารถทำงานลักษณะอย่างนี้ได้ การที่เราดีไซน์และใช้ Data เข้ามาในร่วมกับงาน Creative เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่างาน Creative อะครับมันจะ fluid มากขึ้น แล้วก็จะแข็งแรงมากขึ้น
การเอา transaction data มาใช้ในการวางแผนกลยุทธ์การโฆษณานะครับ โดยที่ใช้ partner ก็คือ VGI Digital Lab ซึ่งสินค้าของเราก็คือ Nivea Luminous หกสามศูนย์ ซึ่งเป็น Product ใหม่ launch ที่ประเทศไทยเป็นที่แรก ที่สำคัญคือตอน launch เนี่ยเรา launch โดยใช้ดิจิตอลอย่างเดียว ผลก็คือว่าเราสามารถขึ้นเป็นอันดับ สาม ในกลุ่มของสินค้า Whitening ได้ภายใน สาม เดือน เป็นการ break record ซึ่งอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เป็นตัววัดสำคัญของ achievement หรือความสำเร็จในการที่เราทำการตลาดโดยการใช้ Data เข้ามาเป็นส่วนสำคัญ
ในการทำงานกับ VGI Digital Lab สิ่งที่เราเห็นคือความเป็น partnership ที่เกิดขึ้นนะครับ เราทำงานกันตั้งแต่ day one ในเรื่องของการได้รับ brief มา การ identify data ต่างๆ จนไปถึงการที่ว่าเรากำหนดในเชิงของ customer journey จนไปถึงเรื่องของการยิง media ต่างๆ และ optimize ในระหว่างทาง
การ planning ของทาง VGI Digital Lab เนี่ยมีประสิทธิภาพสูง เรามีการทำ optimization รวมถึง recommendation ที่นอกเหนือจากเรื่องของ media ด้วย เช่นในเรื่องของชิ้นงานของ Creative เรื่องของช่องทางของการขาย หรือวิธีการทำการตลาดเพื่อให้ได้ยอดขายที่มากขึ้น